เอาล่ะก็สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซันจิทีวีด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคยแล้วนะครับก็คือหมดเกมจะเล่นแล้วอ่ะใครมีเกมอะไรแนะนำมาก็สามารถแนะนำได้นะครับผม เอาล่ะตอนนี้ก็อยู่ในแบบปั่นจักรยานนะครับก็เหมือนว่าตอนนี้ speed ของเราจะเพิ่มขึ้นทุกๆวิเลยใช่ไหม ก็คือ
ใช่นะ ซันดูซันดู
ไหน
เดเทนจัมฮึบเอา ไม่ตกว่ะ
ไอ้คนไร้สาระเลย เราต้องปั่นไปตรงนี้เหรอ เฮ้ย
เออเฮ้ย
ไอ้บล็อกค่อยๆหาย
ชิบหายเอา เอา
ไอ้เกม
ชิบหายแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย กระโดดใช่ไหม
เฮ้ย ใจกระโดด
เฮ้ยจำอีเทนจำอีเทนจำ
จำจำจำเอา
จำ แย่แล้วปอน
เหี้ยแล้ว
จำ
เอาติด
เฮ้ยได้ด้วยจำ เฮ้ยเกมกากออกเกมหาเกมใหม่
อุ๊ย
เฮ้ยปอน
อืม
มีเกมอะไรไม่รู้ออ Block Battle เกม
ไหน
เฮ้ยสร้าง private server ไม่ได้อะแต่ไม่เป็นไรอะเข้าไปเลยคนอื่นเข้ามา
เฮ้ย
หมุน
โอ้
หมุนเฮ้ยตัวทอง เฮ้ยตัวทองแล้ว โยน เฮ้ยได้5 บาท ไม้3 อันเฮ้ย โยน
อะไรกันนี่โอ้โหมันตีกัน
โยน ไปหมดแล้ว อ้าวล่วงลาวาไปเลยได้1 คิว
เอ้า
ว้า แตก
หมด
ถ้าเราช็อตก่อยังไงอ่ะ กด R กด E กด Q กด C กด X กด G กด H ไอ้กด เลิกยิงใส่ดิ
ฮะ
ปอนดูไว้นะ ดูไว้นะฮึบ
เฮ้ย มาแล้ว เอา เอาเกาะไปไหนอะ เกาะไม่สวมเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วทำไมมันลดลงเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยกดคลิกซ้ายปุ๊บพุ่งความเร็ว
โอ้ยโอ้ยชนเลยเอาล่วงเลย
เอา
ไอ้ล่วงแล้ว เร่งความเร็ว โอ้ย โดนเอ้ย24เลยปอน24เลย อ้าวพลังงานหมด กระจอกชิบหายรถเอ้ย
จุดเกาะจุดเกาะ
ชุดเกาะกูโคตรกระจอกเลยโดน ไม่
เอ้ย
ไอ้โดนนะ
ปิ้ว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  ปิ้ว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 
เอ้ยได้เงิน100
ปิ้ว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 
เอ้ยต่อยต่อยเลยต่อยเลย เอายิงเข้าไหมล่ะยิงเข้าไหมล่ะยิงเข้าไหมล่ะ
มันเป็นโจรกระจอกอ่ะ
อ๋อ
เอ้า
มันยิง RPG ใส่ล่วงเลยนี่แน่ ไอ้ปอนแขนกูไปแล้วปอน
เอ้า
ไอ้กลับมาแล้วกลับมาได้ยังไงไม่รู้จะกลับมาแล้ว คือแบบ
ก่อนมันเรียกกลับมา ให้ตังค์
เอ้ยโดนดิ
เฮ้ยแค่นั้นทำอะไรผมได้อะ
เออจริง โอ้ยโคตรเท่เลยว่ะ
ปิ้ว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 
เอ้ยหมดแล้วกระจอก
เก็บตังค์
โอ้ ย มีเสียงจาวิทด้วยเหรอ ออน
เอ้าไปไหนต่อ
ไปที่เกมอื่น
โอ้โอเค
<laughs>
คุมความเร็วเจ้าลิส เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยทำยังไงอะ เฮ้ย แต่กูเริ่ม13แล้วอะ
เฮ้ย ปาหมดเลยเหรอ
เออกูเริ่ม34 เลยอะ
ตายแล้ว
กูอยากได้ Go Experience อะ โทษทีน้ำลายไหล
ไหลเลย
เฮ้ย Go Experience อะ Go Experience ของกูอะ
เฮ้ย
เอ้า10 Robux เออเหมือนโดนหลอกขายเลยว่ะปอน
เอ้า
ไอ shop นี่ไงร้านค้า
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
เพราะมันไม่มีอะไรเลยอะ แอโร่นี่ไง3,500
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเอ้า
เฮ้ย
ใครตีผม
10 Robux ไอ้เหี้ยโดนหลอกขายเกมกาก
อย่าสันชักดาบมานะ
โอ้ยกงล้อ
เฮ้ย
เอาละเอาละมึงเจอทันจิโร่ที่แท้จริงไอ้เหี้ย เฮ้ย
อืมอืม โดนโดนยังไงก็โดน
แย่แล้ว
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
เฮ้ยอย่าเล่นตัวเดียวกันดิ
เอ้า
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวให้ ไอ้ปอนเดี๋ยวกูขอเป็นเลนโกคุ เอามันบอกว่ากูอยู่ใน battle นะมันเปลี่ยนละเฮ้ยปอนกูเป็นปานไฟแล้วมา
แล้วก็เต้นต่อ ชึบชึบชึบ
เฮ้ย unknowing fire ไม่รู้จักไฟ
ปุ๊บ เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้ว
โอ้ อยู่ข้างหลัง ไม่โดนได้ไงวะ กูหายใจผิดจังหวะใช่ไหมใช่
เฮ้ย เอ้ยเอาละเอาละเอ้ย เอ้ยกระจอก
โอ้ จุ๊บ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 เอ้าโดนใครไม่รู้
กระจอกกระจอก
เฮ้ย
กระจอก
ไม่โดน
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเอาละไอ้เหี้ยกู เสาหลักเปลวเพลิง
อะไร
เสาหลักไฟเอา
โอ้ นอนลงไป
เข้ามา
ได้เลย จังหวะนั้น ขอเต้นก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเต้นที่อะไรเต้นอะไรเต้นอะไรเต้นอะไร
โอ้ย โอ้ยไม่เต้นแล้วไม่เต้นแล้ว
เต้นอะไร
เต้นอะไรเต้นอะไร โอ้ยจุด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 
ไอ้กูเกลียดท่านี้มึงว่ะไอ้เหี้ย
ฮึบหลบ อ่าปุ๊บ
ได้เหมือนกัน
อ่า มาแล้วไงหายใจถูกจังหวะแล้ว
อันใครไม่รู้
ปานวาลี
ไอ้กูเกลียดท่านี้มึงว่ะ
<laughs>
ท่าเหี้ยนี่โคตรขี้โกงเลยอ่ะ
เฮ้ย หลบ
ถ้าจริงก็ใช้ท่าเมื่อกี้มาดิ
เอานะเดี๋ยวเราคูลดาวน์ก่อน เอานะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยสมเลย
ได้
เฮ้ย skill เย็นลงคืออะไรวะ กดเลข5 โว้ย
เกิดอะไรจะลงวะ
เอา
เอา
หมดเลย
เฮ้ย ทำอะไรไม่รู้
<laughs> ทำอะไรไม่รู้ ไอ้บอลหลอดพลังงานมันหายไปเยอะเลยอ่ะ
เอา
ไอ้บอล กูใกล้จะได้ฉากเท่ละ
อืม
<laughs> ขอหน่อยก็ไม่ได้
ไม่ให้ใช้หรอก นอนลงไป
อ้าว
เอา
เฮ้ยบอลมึงโดนละ
ทำอะไร
เฮ้ย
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 เลนโกคู โดนแล้วเสียบท้องเลยทะลุ
โอ้ย เออ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยรุนแรงตายแล้ว
โอ้ย
ว้าว
เฮ้ยเออเออกูดาวเลย ฉันจะตัดมันเอง
ตัดแล้ววะสายสัมพันธ์ของเพื่อนน่ะ
ตัดคอเลย
<laughs> เอ้ยถ้าคิดว่าตัดได้ก็มาดิ
เฮ้ย คิดว่ามีสองดาบเป็นเลิกเหรอ นี่มาทำกันนี้ เออเดี๋ยว เอายืนมองเหรอ นี่
เฮ้ยเฮ้ย
จะปกป้องเนซุโกะจังให้ได้
เฮ้ยเนซุโกะจังเหรอนี่แน่ พอแต่กูมีเมียถึง3 คนแล้วนะ
เก่งจังวะ
มึงเห็นคุณค่าของการปกป้องมากมากกว่าหรือวะ
เฮ้ย อืม อืม
โอ้ย
เยอะ เอาแค่เนี้ย
ตายแล้วหมดแล้วแค่นั้นแหละกูตายแล้ว
เอา
กูตายแล้ว
cutscene แบบ cutscene แบบดีดีๆไม่มี ไม่มีดีกว่านี้เหรอ
<laughs> บอล อยู่เฉยดิ
ดีทำไม ไม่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 
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยแอนิเมชันสุดโหดเอาตายเลย
โอ้คอขาด
<laughs> ว้า สะใจจริงๆเว้ย
ทำไมมันเท่จังวะ แต่ทันจิโร่ด้วย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็นยังไงมั่งสำหรับ Roblox ในวันนี้นะครับสำหรับใครที่มีเกมมาแนะนำก็สามารถแนะนำได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรจะเล่นแล้วจริงๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย